ป้าทำหน้าดีๆทำดีๆเราเป็นดาราไม่เห็นเลย ป้าทำหน้าดีๆ นี่เหลือกระดาษ
ไม่ต้องตื่นเต้นเลย
ฮะ
ต้องตื่นเต้นเลย
ไม่ก็ก็นั่งดู ว่าสวยมากเลยอะอยากไปอะ โอ้ อุ้ยภาพสวยอะ อุ้ยพี่มิน โหพี่สดาโคตรสวย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหทำไมหนึ่งศูนย์หก
โอ้โห
โห ตายละ
อือหือ
โอ้โห
โอ้โหเมลอนจูส
เขาต้องย้อนตั้งแต่ตอนตั้งแต่ซิงแรกยันล่าสุดแน่เลยอะ แล้วนี่ก็มาลิ อุ้ย เหมือนในเอลวีอะ อันนี้คือเขาย้อนหรือว่าเขาถ่ายใหม่
ย้อนดิ
เฮ้ยชื่ออะไรนะหอมนวลปะ
เรียนแค่แค่
อุ้ยไม่เอชิกะที่ไม่มีพี่ฟอง เออ
อืม
เขาน่าจะไปถ่ายใหม่ปะ
อาจจะบางเพลง คิม
อือหือ โอ้ย
ซากุระ
โอ้โห
อืม
อ๋อไอ้ที่ที่เขาทำที่เขาฝังกันไว้ใต้หออ่ะ เออลิปกลอส
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนน้องๆน่ารักไหมคะ เราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคน
โอ้
โอ้โห เราจะให้น้องๆมาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวพี่ออมา
โอ้โห นี่ไงบอกว่าจะไม่ร้องไห้
โอ้ย มีเรือกระดาษปล่อยเลย เฮ้ย
อืม
นั่นดิ
นึกว่านาฬิกา iPad ดัง
อืมใช่
หมานานา ไม่ต้องนานา
ก็กลายเป็นผีปิ๊ง
ไม่
ว้า
ใช่ อ๋อถ่ายที่หอ
พี่หน้า ขาสวยจัง
โอ้โหสวย
อื ม
คือทำหน้าแบบงง
อืมนี่คืออะไรแบบ
งง
feel ออกหอยอ่ะ
งง โยเนล
ใครเสียงใคร
เสียงพี่ปิงไง
พี่ปิ๊งไง
ก็เหมือนพากไปด้วยเหรอ
ไม่ <laughs> กับอู้ไปด้วยมั้ง
เราหลังจากไอ้นี้แล้ว
อืม
อ๋อ feel แบบเหมือนหลังออกงี้ป่ะ โอ้ยพี่นี่นี่
นี่ไข่หวานที่รักของอันนี่
อะไรอ่ะ เอออะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ใครมองไม่เห็น
มามิงมามิง พี่มิง
พี่มามิมีโชคตา
ว้าว เสือเขากิน
อืม
อืมแบบดีอ่ะภาพสวย
เออ บีเลยอ่ะ
นี่น่า
ป้า cover เปียโนลงกับ
อืม
นี่ใครมองไม่เห็น
พี่พิมพ์ ใครพี่เจิ้น
พี่เจเจ
อ๋อเจเจ
โอ้
ใช่ อิง
นี่แหละท่าแพ
เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก
โอ้โหจบที่ท่าแพเลย จบแล้ว เป็นไงเป็นไง
อืม